เปลี่ยนแปลงและจะนำโชคมาให้ เปลี่ยนหรือเปล่า <laughs> จะเปลี่ยนยังไงนะคะอ่ะ อุ้ยเงินจริงๆด้วยนะคะ เงินรอคุณอยู่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ นะอ่า สิ่งที่ไม่เคยทำทำนะคะอืมคุณจะโชคดี ถ้ามีความรักก็เป็นที่หนึ่งนำมาเลยนะคะ อะไรนะ ว้าว จะมีโอกาสแต่งงานนะคะ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ มีความสุขแฮปปี้และไพ่ใบนี้นะคะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งทองได้ทั้งความรักนะคะ โอ้ จะมีบ้านนะคะ มีของมีค่า อุดมสมบูรณ์ รักงานเงินความรักนะคะ สายเปย์ <laughs> ว้าว จะมีคนเอาเงินมาให้ มอบเงินให้นะคะ ผู้ชายสายเปย์หรือว่าคนที่เราพบเจอดีลงานคุยงานนะคะ เนาะ จะมีความสุขแล้วก็ยิ้มได้